นี่ไปค่ะ สตรอเบอรี่สุกอีกแล้วจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ ได้เก็บอีกแล้วเนี่ยรอบที่3แล้วนะถึงเก็บดูแดงเต็มเลยนะคะเนี่ย โอ้นั่นนะ นกก็ยังเมิน นี่ มาเก็บสตรอเบอรี่ เดี๋ยวรอบนี้ต้องทำ เมนูอุ้ยลูกใหญ่ๆดู ป๊อดลูกใหญ่มาก เดี๋ยวนะคะ ลูกใหญ่ๆนี่โอ้โห ดู โอ้ยแมลงกำลังจะกิน ลูกใหญ่มากเดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บ โอ้โห ช่ำๆเลยจ้ะ นกเอ้ยร้องอะไรเนาะหิวเหรอ นกน้อย จิบจิบโอ้ย กินน้ำแน่กินน้ำแน่แต่ เนี่ยไป อุ้ยปีนี้ขนาดแบบ ตอนแรกจะเอาออกแล้วนะคะเนี่ยทุกคน <laughs> เห็นว่าจะปลูกผักเนาะแต่เห็นแบบมันขยายเต็มเนาะนี่ก็เลยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ก่อนเลยอู้ปีนี้เลยได้เก็บ เยอะเลย ปกติดูแลดีดีไม่ได้ดกเท่านี้เลย ย้อย ย้อยน่ารักเชียว ดูนี่นี่ ได้เต็มถาดอีกแล้วค่ะ นู้นยังเหลือแดงๆอยู่นะคะแต่ยังไม่สุกมากเนาะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยววันนี้เราเก็บแล้วก็ ไปทำอะไรอร่อยกันเถอะ เราก็มาทำการนะคะหั่นครึ่ง ค่ะก็จะ ครึ่งแบบนี้นะคะสตรอเบอรี่นะคะนี่ที่หนิงใช้ประมาณ 60-70 กรัมก็ได้นะคะก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นกันนะคะให้เป็นน้ำนะคะจากนั้นนะคะอันนี้เป็น crème fraîche นะคะ crème fraîche เป็นการที่ใช้ตัว นมสดแท้ๆนะคะมาตีให้ขึ้นฟูนะคะก็เลยว่าเป็น crème fraîche นะคะตัวนี้ fresh cream อันนี้ใช้200กรัมนะคะแล้วก็นมข้นหวานนั่นเองใช้300กรัมนะคะทุก ตีส่วนผสมให้เข้ากัน ทำของเราก่อนค่ะ นี่ค่ะ ไอศครีมสตรอเบอรี่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแกะดู นี่ ชื่อไอศครีมสตรอเบอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะถ้วย แล้ว ชื่อ นี่ นี่ค่ะ นี่ ใส่สตรอเบอรี่ของเราลงไป ไอศครีมแล้วกันนะคะ เอาตรงนี้นี่ค่ะไอศครีมสตรอเบอรี่ของเรา ทำจากสตรอเบอรี่สดๆจากสวน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไปแล้วไปชิมกันปะ นี่ค่ะ มาชิม อุ้ยเนื้อข้นดีมากเลย อร่อยพอดีเลยทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ หวานมันพอดี เนื้อสตรอเบอรี่ข้างในมีเนื้อด้วย นายช่าง ชิมอยู่ตรงโน้น <laughs> นายช่างไม่ได้ใส่เสื้อ เธอร้อน ลองไปทำดูนะคะ ง่ายมากๆเลย อุ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยมาก อร่อยค่ะทุกคน ทำเอง อร่อยมาก บ๊ายบายค่ะ ไปเจอกันใหม่นะ เอาสตรอเบอรี่ไปทำอะไรดีอีกดี บ๊ายบายค่ะ Auf Wiedersehen.